สวัสดีครับมาเจอกันนะครับในเกมไวกิ้งนะฮะก็ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ ก็ เหมือนเดิม ปิ้ว นะฮะก็ ตอนนี้ก็ได้เพชรสักประมาณสามร้อย สามร้อยสามสิบสี่นะเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่เออ นะฮะก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะก็ไม่ได้เจอกันนานเลย อ่าเดี๋ยวจะมาเปิดความลับของเขี้ยวขอในอันนี้ให้ดูอ่าเขี้ยวขอ ความลับความลับไม่มีใครเคยเห็นเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะได้รู้ เดี๋ยวจะอึ้ง นะฮะ เดี๋ยวจะอึ้งเดี๋ยวจะอึ้งเดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดิ โอเคนะฮะนี่เขี้ยวขอ นี่ฟรีถ้าคนเปิดมาจะเห็นว่ามันฟรีคลิกเข้าไป แล้วจะคลิกไปสามอันนี้ก็ได้แต่ต้องคลิกอันนี้ก่อน ถ้าเกิดคุณยังไม่ผ่าน นะฮะก็นี่เดี๋ยวจะเปิดความลับให้ ความลับของเขี้ยวขอ อ่ะเดี๋ยวดูชีกด F ค้างนะฮะ มันจะเป็นการนี่นี่ทำให้เขี้ยวขอเป็นไฟ ฟ้าลุกโชนปู้พอปล่อยปุ๊บก็จะพ่นออกไปเป็นไฟนะฮะก็ กด F ค้างนะฮะสังเกตนะฮะ อ่า โอ้เอ้ยเดี๋ยวจะเชิญนี่สามารถปลอมตัวเป็นลาวาได้ลองลอง เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่แถวลาวาแบบ ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ไปตรงนี้ นี่ปลอมตัวเป็นลาวา นี่ปลอมตัวเป็นลาวาได้แหละโอ้โห และนี่ก็คือความลับของเจ้าเขี้ยวขอในนี้นะครับ ก็เนี้ยแหละไม่มีอะไรมาก มาทำให้ดูเล่นๆเฉยๆ ตอนแรกก็กด F ปิ้วปิ้วก็ว่าอยู่เอ๊ะอะไรวะทำไมมันมีแสงเหลืองๆขึ้นมาด้วยพอกดค้างปุ๊บ รู้เลย นี่ปลอมตัวเป็นลาวา ฟุ่ม นี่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 เนียนมาก ขึ้นขึ้นขึ้น ฟุ่มบิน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  นี่นะฮะเอ้ยชน ก็เล่นจนก็จะเล่นจนให้เวลามันหมดไปเลย นะฮะ ก็จะต้อง ไม่ให้เกินสิบห้านาทีก็จะจบคลิปนะฮะบางทีก็สิบห้านาทีก็ได้ ปิ้วบางทีก็แข่งกับไฟ หยออีกสิบห้าวิ ก็ เดี๋ยวให้หมดเวลาหมดแป๊บก็จะได้ออกเกจะได้ออกจาก ที่นี่เลยอีกสี่วิอีกสามวิอีกสองวิอีก หนึ่งวิปิ้วปล่อยก่อนด้วยนะฮะ ได้ศูนย์บาท เพราะเรามาทำเล่นๆไม่ได้มาเก็บเงินนะเนาะ ตอนนี้ก็เวลา เอ่อ ห้าทุ่มห้าทุ่มสิบห้านาที นะฮะแต่ถ้าเกิดเล่นอันอื่นนี่จะไม่เกี่ยวนี่พายุหนังของผม นี่นะพายุหนังของผมเห็นไหม นี่อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ของ มันก็เลยสีเหมือนกันแต่ทำไมอาของอ้วมันเป็นแบบนี้ช่างเหอะ กดออกนะฮะกดตรงนี้ ปุ๊บคลิกเข้าไป นะฮะก็ แค่มารีวิวให้ดูเฉยๆก็ จะมาเล่นด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็ นะฮะ ตามนั้นแหละ ให้ทายว่าผมจะซื้อ เป็นกล่องหรือเป็นเอ่ออะไรว่าไงนะเออเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเป็นกล่องหรือจะเป็นไข่ ถ้าใครรู้แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย แต่ผมจะไม่บอกว่ามันราคาเท่าไหร่นะนะฮะก็ไปดูราคามาแล้วไปดูราคามาจะไม่บอกอ่ะอ่า ก็งั้นแหละ จะเก็บให้ซื้อนะฮะ ใครรู้ก็คอมเมนต์เลยนะฮะใต้ล่างคลิป นะฮะ บิน ปิ้ว ไป อืมโอ้โอ้โอ้บินบินเรียงกันบินเรียงกันโอ้โอ้ยโอ้ย เจ ก็ จะเล่นก็รีบรีบเล่น ไม่ใช่แต่ว่า จะเล่นแต่ไม่เจอแล้วมาว่าพี่ไม่ใช่ ไม่มีใครแนะนำเกมอะไรเลย ก็เลย มาเล่นเกมนี้ซะเลยแหมโหลดเองเลย Minecraft วันนี้จะเล่น Minecraft ด้วย นะฮะ ก็ อันนี้เป็น ครั้งแรกที่พวกเรามาเล่น Minecraft ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาเล่น Minecraft กันนะฮะ เดี๋ยวเราต้องนับพร้อมกัน S S R E N Z นะฮะ วิธีโหลดของเกมมาครับยังไม่บอกนะฮะ ก็นี่แหละ เอ๊ะ what the fuck โอเค นี่ไงมาละ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ก็รอโอ้ย ไม่ได้ไง อยู่ตรงนี้ฉันยังจะเอาเซิร์ฟเวอร์ จี จี นะ เพราะว่า เซิร์ฟเวอร์ จี จี เป็นเซิร์ฟเวอร์เกมหมดศูนย์ อ่า จะไม่โกงนะฮะ ก็ มันจำเป็นที่ต้องใช้เมาส์ด้วยก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตั้งดี ก็เลยไม่ นี่ก็เบลเลอร์ เบลเลอร์บลล่า มหาศาลไก่กอง ก็อาจจะมองไม่เห็นกันนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันตั้งอยู่แถวๆนี้ เพราะฉะนั้น ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ มันจำเป็น ต้องเอาดินน้ำมันมาปั้น นี่นะฮะดินน้ำมัน ทำไงดีอะ ต้องแบบ ทำให้มันแข็งแรง เพื่อที่จะให้เห็นนะฮะ แปะไว้ที่จอด้วย อย่า อย่าล่วง โอเค เห็นยัง ถ้าเห็นแล้วก็ไป ไปชนภัยกันเลย ตอนนี้ก็มีทำฟาร์มไก่ แล้วก็มีฟาร์มข้าวข้าวอะไรก็พวกนี้นะฮะ ก็มีโรงมีแร่มีชุดกงชุดเกาะ นี่เห็นไหม ไม่ สกีสตีฟนะฮะ ใครบอกใครอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็ บอกได้ แต่ตอนนี้กล้องมัน ต้องตั้งกี่ตัววะเนี่ย เออแป๊บนึงนะฮะ ขออภัยด้วย คือ ต้องเอาเยอะๆใช่ไหมมันถึงจะเข็ดหืมไอโทรศัพท์ เอ๊ะจะเอาสักสองอันได้ มั้ง ไม่รู้ดิ
ขยันเก่งจังเลยนะ แต่ขอบขาหนูอาจเกิดรอยเปลี่ยนสี และขอบเอวก็อาจเกิดรอยแดงได้ เปลี่ยนมาใช้มามี่โปโกะแพนเอ็กซ์ตร้าซอฟต์ใหม่ อืมดูฟูฟ่ากระชับอย่างอ่อนโยนทั้งขอบเอวและขอบขา ระบายอากาศไม่นอกตัว
เก้าบ้านเก้าบ้าน เตียงนอนก็มีแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเอ่อ รวยเละแล้ว นะฮะ ก็นอนกันเลยดีกว่า เราจะไปผจญภัยกันต่อเดี๋ยวจะลงหมอนดีไหม อืมคิดดูดีๆแล้วไม่ลงดีกว่า มีแร่เยอะแหละ ฮ่า อยากสร้างอานม้าแต่สร้างไม่เป็น เออเอาไงดี ไป กินอาหารแบบ งับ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 เออ ชิบนี่ตรงแบบนี้ชิบชิบ นี่ท่านี้ก็มองเห็นแล้วใช่ไหม เห็นยัง น่าจะเห็นแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วเก้านาที จะไปทำอะไรดี เดี๋ยวก็ มันจะเกินสิบห้านาทีไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัดนะฮะ เวลาอัดก็จะมีน้อยเกินก็ติดนิดเองนะฮะ อีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวสิบนาทีก็จะ มาดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปหาฆ่าสัตว์เล่นแหม ด้วยดาบหินนี่นี่ตีตีนี่เอาขนแกะมาเอาขนแกะมาฆ่า ข้าจะฆ่าพวกเจ้า ผมเป็นไททันเลยฉันจะเป็นไททันมาฆ่าพวกเจ้า จ้า จอ จอจอจอเมื่อไรมันจะตั้งได้ แปะจอเหรอโอเค แต่ได้มันจะอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะครับ จะฆ่าแก เย่ โอ้ ตอนนี้มีเหมืองด้วย เจ๋ง แต่ไม่กล้าลงเดี๋ยวขึ้นไม่ได้เฮ้ยขึ้นได้เลย ขึ้นได้จริงปะ เออขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ยไม่ขึ้นแล้วขึ้นไม่ได้แล้ว เฮ้ยไม่โดนโอ้งานเข้าต้องขุดใช่ไหมเนี่ยขุด ขุดขุด ขุดขุด ขุด ขุด ตอนนี้ก็สิบเอ็ด ก็ ไอ้ไอ้แสงมาทำไม ไอ้ แค่เกมอยู่จะเพิ่งดิ อุ้ยกลับตกแล้วไหมล่ะ เฮ้ยกระโดดค่ะ นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าฟันให้เรียบเลยจุบจุบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าแน่อย่าลืม แชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย